สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Biker Buffet ทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมกลับมาอยู่กันที่ศูนย์ยามาฮ่าไรเดอร์ครับเกษตรนวมินทร์ที่เดิมเวลาเดิมไหมไม่รู้นะครับแต่รู้แค่ว่าผมไม่ได้มาที่นี่เนี่ยแบบแรมปีเลยนะคือ สอง ปีได้นะครับเพราะว่าไม่ได้ขี่รถเลยนะครับก็เลยไม่ได้กลับมาที่นี่เลยไม่ได้รถมา service ไม่ได้อะไรเลยนะครับและแล้วนะครับวันนี้ที่ผมรอคอยก็มาถึงนะครับเป็นวันที่ผมจะมารับรถนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่ผมนะครับพี่ผมจะมารับรถคนนี้ผมก็เคยพามารับรถที่นี่ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับตอนโหเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วนะครับไปดูกันได้นะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ารถที่เขามารับกันวันนี้คือรุ่นอะไรบอกก่อนเลยว่าเป็นรถที่พิเศษมากนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
Go on.
Yeah.
Go on.
Yeah.
สวัสดีครับทำอะไรครับเนี่ย
มารับรถครับ
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วอีกคันหนึ่ง
อีกคันหนึ่ง
ใช่
โหรวยจังเลย
ผมไม่รวยหรอก
เบื่อคนรวยอ่ะ
เอ็นอักเสบครับ
โอ้ยขี่ไม่ได้แล้วมั้ง
ได้ดิ
ขี่ไม่ได้แล้วล่ะ
วันที่สิบเอ็ดก็ไปเลเซอร์แขนแล้ว
โอ้ยขี่ไม่ได้ต้องให้ผมแล้วล่ะอย่างงี้พี่ต้องให้ผมแล้ว
ได้เอาเลยผ่อนให้ด้วยนะ
เฮ้ยโอ้ว่าไปวันนี้มาออกอะไรครับเนี่ย
มาออก MT ศูนย์ เก้า SP ครับ
เฮ้ยทำไปเล่นไป
เฮ้ยอันนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยเอาคันนี้อ๋อ
ไม่อันนี้ อาร์ วันเอ็มไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คิดอะไรยังไงทำไมไปออกศูนย์เก้าเหมือนเดิมตอนแรกก็ขับศูนย์เก้า
ชอบครับ
ขายทิ้ง
ชอบชอบชอบศูนย์เก้า
ไปขับอาร์วันเอ็ม ไปขับ อาร์ วัน
ใช่ขายอาร์
แล้วขายทิ้ง
วัน กลับมาซื้อ ศูนย์เก้า SP
โรคจิตปะเนี่ย
นิดนึง
นิดนึง
เห็นมันมี SP ตัวพิเศษเข้ามาไงก็เลยเราก็อยากได้อยู่แล้ว
อดอดใจไม่ไหว
ใช่
อดใจไม่ไหวเมื่อได้พบเธอ
ใช่แล้วรอ อาร์ วัน โฉมใหม่ด้วยไงประเด็นน่ะก็เลย
นี่นี่คือจะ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 ขายศูนย์เก้าทิ้งอีกรอบหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ถ้าเกิด อาร์ วัน โฉมใหม่มาก็อาจจะ
เนี่ยคนเราก็เป็นอย่างนี้
<laughs>
เมื่อคนตังเหลือ
ไม่เหลือหรอกก็แบบเราก็ขี่ไปเรื่อยๆเหมือนเช่าซื้อขี่สองปีแล้วขายซื้อ
โอ้โห
อาร์ วัน ขี่ขี่ อาร์ วัน ปีหนึ่ง
เนี่ยหลายใจอะเราหลายใจเอ้าไปไปอันนี้
ครับ
เซลล์หนำเตย
สวัสดีค่ะ
เลยครับสนใจบิ๊กไบค์ติดต่อได้กับเซลล์หนำเตย
แน่นอนอยู่แล้ว พิเศษแน่นอน
พิเศษพิเศษใส่ไข่
ใส่ไข่อยู่แล้ว
บริการดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์
คิดอยู่แล้ว
คิดอยู่แล้ว
ไม่อยากจะอวดเลยคันนี้นะคะ MT ศูนย์ เก้า SP หรือว่า MT ศูนย์ เก้า Special นะคะ เหนือจาก MT ศูนย์ เก้า ธรรมดา ยังไง มาดูอันดับแรกเลยได้โช้คนะ
นี่
โช้คตัวนี้เป็นคายาบ้าแบบพรีเมียมนะคะ ที่สำคัญแกนดำนะจ๊ะ
ใครบ้า
เออ
อ้าว
อ่า หล่อปะ
หล่อว่ะ
หล่อนะคะ อันดับที่สองเลย มี cruise control ให้นะ
ศูนย์เก้ามี cruise control มาแล้วตัวเก่าไม่มีใช่ไหม
ล็อกคือไม่มีค่ะยกล้อแล้วล็อก
ไม่มี เดี๋ยว
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เรายกล้อไม่ได้ยกล้อมันจะหงายเลยดิ
เอาเหรอเอาไม่ได้ไม่ได้นึกว่าแบบยก
เราต้องเออขับสองล้อสองล้อ
เอ่อยกแล้วล็อกคันเร่งเลยไหลยาวๆไม่ใช่ใช่ไหมโอเคไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ มี cruise control
มี cruise control ให้ค่ะแล้วก็มีตัวโช้คหลังเป็น Öhlins
โอ้โห ไหนดูฝั่งนี้
ด้านนี้อันนี้คือตัวเด็ดเลย หล่อมาก
เอ้ยใช่เขาเปลี่ยนโช้คมาแล้วนี่หว่าศูนย์เก้าในที่สุด
ๆอ่าใช่แล้วค่ะ
อืม
ก็สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นข้อแตกต่างระหว่างตัว เอ็ม ที ศูนย์เก้า ตัวธรรมดาแล้วก็ตัว เอสที
เอส พี
นะคะ แต่ทีนี้ถามว่าในปีนี้มันมีอะไรแตกต่างจากปีที่แล้วบ้างนะคะ
อ่า
อันดับแรกเลยตัวใหม่ Quick Shifter Up Down ค่ะ
อืม Shifter up down
อ่าศูนย์เก้า ปีที่แล้วมัน up อย่างเดียวนะไม่ down
อ๋อนี่ได้ up down แล้ว
ใช่ up down แล้วนะคะ
อืมเตะมันมัน
แล้วก็ศูนย์เก้า ในปีที่แล้วมันไม่มี Cruise Control ให้
อ่าตัวตัวปีนี้ตัวปีนี้มีแล้ว
นะ ตัวนี้มีในตัวท็อป
อ๋อในตัวท็อปก็คือรุ่น
นะคะ
เอส พี
ใช่ หน้าจอเป็นหน้าจอสี
หน้าจอสีมีกุญแจไหม
เดี๋ยวเปิดให้ดู
อ่าได้
อ่า หน้าจอสี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โหมดการขับขี่เพิ่มมาเป็นทั้งหมด สี่ โหมด ปกติ ศูนย์เก้า มี สาม โหมดใช่ไหม A Standard B ปีนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่
เขาเปลี่ยนแล้วเหรอพี่
ใช่ เพิ่มโหมด โหมดเหมือนโหมดเลนเข้ามาอีก
อ
อ่า
ื มบอกอยู่จะมี A B แล้วก็อะไรนะ
ประมาณนั้น
Standard ใช่ไหม
ใช่ เมื่อก่อนมันมี A Standard B อันนี้เป็น
อ่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย
อันนี้
โหมดเห็นปะ
อ่า
ก็แรงมาก หน่วงมากอะไรอย่างเงี้ย หนึ่ง สองสามสี่
อืมแต่จอสีสวยมากเลยนะ
จอสวยมาก ทีนี้มันจะมีตัว traction ให้เราเลือกปรับ traction ปกติก็เป็น หนึ่ง สอง ใช่ปะ
อ่าใช่พี่
อันนี้ก็มี หนึ่ง สอง เหมือนกัน หนึ่ง ก็อารมณ์แบบสปอร์ต สอง ก็หน่วงมาหน่อยนะคะ นุ่มนวล
อืม
สาม ก็เป็น memory
อ๋อคือเราเมมของเราได้ปรับแต่งได้เหรอพี่
ใช่เราเมมของเราใช่ใช่แล้วตัวนี้มี brake control ให้ด้วย
คืออะไร brake control เนี่ย
brake control คือเวลาแต่งตัวก่อนเข้าโค้งอ่ะ
เราต้องจัดจัดเสื้อผ้าจัด
มันจะเลียเบรก อ่า แต่งตัวก่อนเข้าโค้งค่ะ
ไม่ห้ามเลยเหรอ
เขาเรียกอะไรนะ
จัดเสื้อผ้าไง
จับเสื้อผ้า
ก็จัดเสื้อผ้าแต่งตัว
เออเอา ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
<laughs> เดี๋ยวงงนะ
มันเป็นเทคโนโลยีของ อาร์ วัน อ่ะ คือเวลาเราเลี้ยวปกติเรากำเบรกรถมันตั้งตรงใช่ปะแต่ตัวนี้มันจะจับองศา
อืม อ่าใช่ใช่
เพราะรถมันมีหกแกน
มี ไอ เอ็ม ยู หกแกนแล้ว
ถูกครับ มันก็จะจับองศาเราเลี้ยวตรงเลี้ยวโค้งอะไรอย่างเงี้ย เวลาเบรกมันก็จะทำงานตัดกำลังลง ถังตัวนี้สีเหมือน อาร์ วัน เอ็ม เลย
อืม
นะ ด้วยความมันเป็น เอส พี อะเนาะ Special มันก็
มันก็ต้องพิเศษพิเศษหน่อย
เอ อ
เฮ้ยแต่สีสวยมากเลยนะ
ใช่
งามงามเลย
ด้านหน้าเปลี่ยนโฉมใหม่
ด้านหน้าอีกแล้วเหรอเปลี่ยนโฉมอีกแล้ว
ด้านหน้า เปลี่ยนโฉมแล้วนะคะ เป็นตัวนี้ไฟ daylight ขึ้นตรงนี้ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะคะ
อื
ก็ได้หน้าแบบดุๆกันไปอ่ะแล้วที่สำคัญมาให้ดูตรงนี้
มน่าจะดูอวกาศอวกาศหน่อย
ตรงนี้เพิ่มกาดมาให้เลยนะกันร้อน
เอาให้มาแล้วเหรอ
ให้มาในตัวเลยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มใช่
เมื่อก่อนไม่ให้เออ
เบาะตัวนี้ให้ผ้าแบบนี้มา
อ๋อเออว่ะมันไม่เหมือนผ้าแบบ
ใช่
ไม่เหมือนผ้าทั่วไปเลย
เอ็มทีศูนย์เก้า ไม่เคยให้ผ้าแบบนี้มา
ใช่
อ่า อันนี้ก็คือความพิเศษของ ตัวปีนี้แล้วก็ตัว
ทีนี้
เอส พี
อันนี้คือตัวท็อปรุ่นนี้คือตัวท็อป
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นไง
สวยเลยพี่เฮ้ยอยากให้ดู
สวย
swing arm หน่อย
swing arm ได้
เนี่ย
นี่มันเหมือน อาร์ วัน เลยนะ
เออเฮ้ยนี่มันขัดลายด้วยนี่หว่า
เป็นขัดสีใช่ใช่นะ เออ แล้วก็กระปุกไอ้นี่กระปุกให้สีชามาปกติแล้วถ้าเป็นตัวธรรมดาเขาให้สีขาวขาวข้นอะ
เฮ้ย อันนี้ไม่ต้องแต่งเลยเนี่ย
ไม่ต้องแต่งได้ด้านบนก็ได้ด้วยนะ
<laughs> ด้านบนนี่นี่ให้ดู
เออ คือคุมเก็บรายละเอียดมาดีอะ
เนี่ยโอ้โห
ไง
ทำไม R หก เราไม่ได้อย่างนี้บ้างวะ
เฮ้ย โอ้โห อาร์ วัน ก็ยังไม่ได้เลยครับ
เออถอดเลยไหม
<laughs> ถอดได้ไหม
ถอดนะถอด
<laughs> นะคะ
ถอด
ก็พร้อมทุกอย่างก้านสีดำ
กะโอ้ก้านดำแล้วด้วย
ใช่
อืมแม่เจ้าโช้คหน้ารู้สึกจะปรับได้ใช่ไหม
ใช่ใช่มีปรับด้านล่างด้วย
ปรับนี่แล้วก็ ปรับด้านล่างได้
ใช่แล้ว
พี่ครับแล้ว
ครับผม
ท่อพี่
ท่อตัวนี้ไม่ได้แถมให้นะคะ ลูกค้าต้องซื้อเพิ่มค่ะ
ฮะ ไม่แถมให้เลยเหรอ
หยอกเล่นท่อมีนะคะ
อ๋อ
มีให้
เออปกติมันต้องออกขวานี่
ใช่ใช่
ศูนย์เก้าออกล่างตัวเก่า ใช่ไหม
ใช่ออกล่างตรงนี้
อ่าแล้วแล้วแล้วไปไหนแล้ว
ค่ะ ตัวนี้ก็ออกล่างเหมือนกัน
ล่าง
ล่างรถเลย
ล่างเลยเหรอ
ข้างล่างเลย อ่ะมุดมุดไม่เชื่อมุด
โอ้โห โอ้โห
<laughs> เห็นปะ
สองนี้สองตัวเลยนี่หว่า
สองออกสองรูค่ะ
เออ
เออ
ออกล่างจริงเรียกเรียกล่างเลย
ออกล่าง ออกล่างจริงๆระวังขึ้นมาหัวแตก
ล่างเลยแหละ โอ้ย
เออ โอ้ย
โอ้ย อะไรของเขาวะเนี่ยสมฐานะ
<laughs> สมฐานะ
ถ้าราคาราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะตัวนี้
ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
ใช่ โปรโมชั่นตอนนี้มีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรีจดทะเบียน ฟรีพรบ แล้วก็ gift voucher สองหมื่นบาท
โอ้โหคุ้มคุ้ม
คุ้มนะ รถใหม่ปกติไม่ค่อยให้อะไรแบบนี้แต่ตัวนี้ให้มา
คุ้มมาก ใช่ใช่ แจ่มมากเลยแต่หน้ามันอวกาศมากนะเดี๋ยวนี้ยามาฮ่านี่ไม่มีชิวเหรอครับเดี๋ยวนี้
ค่ะ ใช่ใช่ ชิวของศูนย์อ่ะยังไม่มี แต่ว่าเหมือนเจ้าของรถเขาจะไปเติมอยู่แล้วใช่
อ๋อ นี่ไงยืนอยู่นั่นพร้อมพร้อม
พร้อมมากดูเครียดนะ
เอ้าเจ้าของ
หน้าตาเขาดูเครียดนะ
เออดูเครียดอ่ะเจ้าของอ่ะ
อาการเป็นยังไงคะ
อาการเป็นไงครับ
การเหรอตอนนี้เจ็บแขนอ่ะ
โอ้ย
อ้าวสงสัยขี่ไม่ได้แล้ว
ขี่ได้ดิ
ไม่ได้แล้วล่ะ
คันเร่งมันเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะ
คันเร่ง อ๋อขี่ง่ายขึ้นใช่ไหม
เออ
เอ
ขี่ง่ายขึ้น
อ
smooth ขึ้น
แต่รอบมันมาไวขึ้นนะ
อ๋ออันตรายเลยครับ
ระวังนะ
<laughs> จะได้ขี่สนุก
<laughs> ระวังนะ
ครับ
โอเครับรถเลยไหม
เออ นะ
ครับเลยครับใจร้อนแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ย
อ่า
เออไม่ต้องรอแล้ว
นอนไม่หลับแล้ว
อืม ก็ส่งมอบกุญแจพร้อมกับค่างวด
ฮะ
<laughs> หยอกหยอก
A few moments later.
ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ร้านสี่สิบกะลาดข้างบนนี้เลยนะครับทำไมมาทำไมที่นี่
สี่สิบตลาดนะครับนี่ครับ มาแต่งรถครับไม่ได้
แต่งรถอีกแล้ว
รถเดิมขี่ไม่ได้โอ้โห
เดินเดินเดินดีกว่า
เดินดีกว่าครับ
แล้วมาแต่งอะไรบ้างเนี่ยรอบเนี้ย
ก็รอบนี้เป็นอะไรแฮนด์
แฮนด์
ติดชิว
ชิล
ติดอะไรนะกาบหม้อน้ำ
การสะบัดการสะบัดนะ
การสะบัดยังไม่ได้เลยมันยังไม่มีขาใช่ครับ
อ๋อยังไม่มาใช่ไหม อ่า
แล้วก็เปลี่ยนจานแต่จานยังเปลี่ยนไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าบูชลองปั๊มเบรกยังไม่มาแล้วก็ท่อก็ยังไม่มาครับ
จาน ท่อด้วย
ท่อท่ออยู่กรงศูนย์นะติดอยู่
ลงสุด
เซ็งเลยครับ
น่าสงสารจะใส่ก็ไม่ได้ใส่
ใช่ท่อท่อเดิมขี่อายเขาอ่ะมันไม่มีเสียงเหมือนรถไฟฟ้าเลย
เออเดินเดินเดินดีกว่า
ใช่ครับ
อ่ะเอาเราถามหน่อยเรื่อง feeling การขับขี่เพราะพี่ก็เคยขับตัวเก่ามาแล้ว
เยี่ยม ครับ
อืมตัวนี้เป็นไงบ้าง
ตัวนี้ดีกว่านะครับรู้สึกว่าคันเร่งมัน smooth
สมมติว่า
quickshift ได้ up down เนียนมากขี่เหมือน อาร์ วัน เลย quickshift รู้สึกว่าขี่ไม่ต่างจาก
อ่า
อาร์ วัน เลย quickshift เนียนมากแล้วก็
ขับสนุก
ขับสนุกแรง torque รู้สึกว่ามามากกว่าเดิมเพราะเมื่อกี้ลองเปิดดูหน้าก็ยกเหมือนกัน
อืม แล้วโช้คหลังอะ
โช้คหลัง
ดีกว่าตัวเก่าไหม
ดี
ดีกว่าเยอะเลย
ดีครับ
อ่า
คือขึ้นเนินขึ้นอะไรปุ๊บลูดมาเลยเมื่อกี้แรงด้วยครับบิดมารู้สึกว่าแรง
แรงด้วย
torque มามากกว่าเดิม
balance รถเป็นไง
เวลารถดี
ดี
เบา
ดีเบา
ครับ
แล้วถูกใจไหม
ถูกใจครับคุ้มคุ้มค่ากับราคานี้นะ
ถูก ถูกใจไม่มีอะไรแพง
มาก ใช่คำว่าถูกใจไม่มีแพงก็เดี๋ยวรอถ้าเกิดอาก้าเปิดตัวก็อีกคันหนึ่ง
อ่า อีกคันหนึ่งด้วย แต่จริงๆสองคันนี้รวมกันก็ซื้อ อาร์ วัน ได้นะ
ใช่ครับก็เข้ากับคันเก่า
ได้อยู่ ใช่ก็ยังไงฝากไว้ด้วยกับพี่เกมร้านใส่นมนะครับ
ครับ ครับ ฝากกันด้วยครับไบเกอร์บุฟเฟ่
อ่าถ้าเจอรถคันนี้จอดอยู่ที่ร้านใส่นมก็แงะอะไรได้แนะนำนะครับโช้คหน้าโช้คหลัง
เฮ้ยอย่าถอยดิ
อืมนี่กระปุกน้ำมันเบรกที่มีลาบเรซซิ่งอยู่
<laughs> ครับ
เอาไปให้หมดนะครับ
ครับ
ไงเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด
ครับ
Subscribe ไลค์แชร์ช่อง Biker Buffet ข้างล่างด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ ครับ ครับบ๊ายบายครับ